ครับผม คลิปนี้ก็สอนเรื่องป้องกันตัวเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ อันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิค การป้องกันตัวนะครับนะ อันนี้ดูเลยดีกว่าแล้วกันนะ <laughs> ผมขี้เกียจอธิบายมากโอเค เดี๋ยวผมจะสอน เทคนิคให้เขานะและให้เขาลองทำดูนะครับ สมมติโดนมีดจี้ อันนี้เจอบ่อยนะ เดี๋ยวกูทำให้มึงดูเอามึงจี้ก่อน
เตรียมเวลา
นะครับนะ ยกมือยอมแพ้นะครับสิ่งแรกคือ เอามีดออกจากตัวนะใช้มือซ้ายจับตรงข้อมือเขาเสร็จแล้วมือขวาเข้านะครับจังหวะต่อมาบิด โอเคนะครับตัวเขาจะ ไปละนะแล้วมีดหลุดง่ายมาก โอเคนะครับ ง่ายมากโอเคมาอีกรอบนึง <coughs> นะหนึ่ง สอง นะดูละเห็นไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผมให้เขาทำบ้างโอเค มึงลูกชูมือดิ โอเคท้าแสดงอันหนึ่ง เอาก้อนสองจับบิด นี่แหละนี่แหละจะได้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ชูมือชูมือตัวจี้เลยยกมือ ครับ หนึ่งโอเคโอเคนะครับ โอเคทีนี้ เอาจริงๆนะ ผมจะเป็นโจรจริงๆโอเคนะ เอาแบบเมื่อกี้แหละแต่ทีนี้ผมจะขัดขืน ไม่ยอมนะ ยกมือขึ้น สับแม่งหน้าเฮี้ยที่ไหนมือยกมือขึ้น เอามามีกี่แบบ โอเคนะครับ ของจริงกับไอ้ที่เห็นตอนแรกคนละเรื่องนะ คนละเรื่องนะนี่ผมต้องบอกนะว่าคนละเรื่องจริงๆถามว่าไอ้ที่เขาทำที่ทำตอนแรกอ่ะมันผิดไหม ถ้าตาม เอาตามทฤษฎีตามหลักการ มันไม่ผิดนะมันถูกนะ มันถูกต้องแหละ <coughs> แต่ ส่วนมากแล้วเขาสอนแค่ด้านเดียวอ่ะนะ มันไม่ครบทุกด้านเข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่ว่าคุณเรียนแล้ว คุณรู้แล้วว่ามันทำอย่างเงี้ย ใช่ถูก ถ้าคุณทำตามนี้ได้มันได้อย่างเงี้ย แต่ในสถานการณ์จริง หนึ่งมันไม่มีใคร ยอมให้คุณโอเคนะครับนะหนึ่งนะ ใช่ไหม เอามึงพยายามทำดิ นะครับมันไม่มีใครยอมให้นะ อันนี้คือผมต้องบอกต้องเตือนนะเพราะว่ามันเคยมีกรณีเด็กที่มันเคยเรียนกับผมนะเขาเคยเรียนจากที่อื่นมาก่อนผมไม่พูดชื่อแล้วนะไม่ได้ต้องการพาดพิงใครด้วยนะ แต่ผมต้องการ ให้เขารู้ว่า บางคนมีความมั่นใจอ่ะ <coughs> ว่าเรียนมาแล้ว คือเสียตังค์เรียนในคอร์ส อาจจะ 2,500 3,000 อะไรก็ว่าไปนะครับเรียนคอร์สป้องกันตัว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป พอเรียนเสร็จปุ๊บ มีความมั่นใจแล้วว่าเฮ้ย ชัวร์เลยว่าถ้ากูเจอโจรเนี่ย โอ้มันต้องอย่างนี้ได้แน่นอนเลย ไม่นะครับผมบอกเลยนะไม่เลยนะครับไม่ <coughs> ชีวิตจริงไม่ง่ายอย่างนั้นโอเคนะครับ ชีวิตจริงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะว่า แค่เรา เคลื่อนไหวเนี่ยเขามีการตอบสนองแล้วนะครับ <coughs> action reaction นะเขามีการตอบสนองแล้ว นะครับสิ่งที่คุณได้มันคือแค่ด้านเดียวนะครับมันยังไม่ครบองค์ประกอบของมัน นะ ยังไม่ครบองค์ประกอบของมัน อย่างเช่นถ้าผมจะทำท่าเมื่อกี้ <coughs> นะ มึงพยายามขัดขืนนะ โอเคนะครับ <coughs> สมมติผมโดนจี้เนาะ ผมจะให้เขาขัดขืนนะแต่ผมจะทำท่าเมื่อกี้นะ สังเกตไหมว่า มันไม่ได้นะแต่ พอมันไม่ได้แล้วผมทำอะไรครับ <coughs> ผมพยายามมีดติดตัวไว้นะผมใช้สองมือ นะ สองมือยังไงมันก็ต้องแรงเยอะกว่าหนึ่งมือใช่ไหม ต่อให้เขาเอามือนี้เข้ามาช่วยก็ตามเถอะแต่ผมล็อกไว้แล้วสังเกตนะครับนะเอาดูใกล้ๆนะ <coughs> ผมล็อกมีดไว้ ผมให้มีดติดตัวเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขาขยับมีดได้นะพยายามดึงเนี่ย นะติดตัวให้แน่นเลยนะ ซึ่งจังหวะนี้ หัวโขกได้ วางขาได้นะ อะไรก็ได้แหละทำไปก่อนนะครับนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้าท่าต่อไปนะ สมมติมาอย่างนี้ได้ไหมมึงพยายามขัดขืนดิ นะ หัวโขกมันก็ยังไม่ปล่อยเขาก็ยังไม่ปล่อยแต่สังเกตนะมือผมเริ่มเห็นไหม สังเกตนะครับนะ ผมใช้ตัวนะบิด ข้อมือเขาเริ่มงอแล้วเห็นไหมครับนะแล้วมีดเห็นไหม นะ อีกรอบหนึ่ง คือเข้าใจไหมกว่ามันไม่ใช่ว่าจู่ๆทำแล้วได้เลยอะนะครับ บางทีมันต้องผ่าน หลายอย่างอะ หลายขั้นตอนอะนะเพราะนั้น คุณต้องมีข้อมูลในหัวก่อน ในหัวยังไม่พอนะครับต้องมีอะไรข้อมูลในร่างกายคุณอะสัญชาตญาณอะนะครับนะ ว่าถ้าเขาขัดขืนแล้ว มันจะทำอะไรต่อ นะครับนะ ถ้านั้นสมมุติว่าถ้าท่านั้นมันทำไม่ได้อะ ก็อย่าไปยื้อนะครับเรียนมาตั้งเยอะนะพยายามใช้ มันขัดขืน <laughs> นะใช้อย่างอื่นใช้ท่าอื่น ครับ นะ <coughs> ใช้เทคนิคอื่นแต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การฝึกนะครับต้องมีคู่ แล้วต้องฝึกให้ใกล้เคียงสถานการณ์จริงที่สุด นะใกล้เคียงของจริงที่สุดเสมือนจริงที่สุด ถ้าไปฝึกอย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีทางใช้ได้ ครับเพราะเขาขาดการตอบสนองนะ แต่ถ้าฝึกให้ได้จริงๆเนี่ยต้องให้เขาขัดขืน เราถึงจะรู้ นะไม่ได้เขาดึงอ่ะ <coughs> ครั้งแรกไม่ได้โอเค เอาจี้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  นะครับ แต่โอเค เบื้องต้น มันก็ต้องฝึกให้ได้ก่อน ให้จำท่าจำเทคนิคก่อนนะครับ แต่ผมเน้นนะครับว่า จำท่าอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์นะครับ จำท่าอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ เพราะคุณจำด้วยสมอง แต่ร่างกายคุณมันไม่ได้จำไปด้วย ครับปฏิกิริยาตอบโต้ตอบสนองการแก้ไขสถานการณ์ มันไม่มีอ่ะ มันไม่ได้รับการฝึกนะครับนะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ ไม่ได้เจาะจงหรือว่าต้องการมา ว่า ไอ้ <coughs> เทคนิคพวกนี้ว่ามันไม่ดีนะมันดีนะครับ แต่มันอยู่ในระดับเบื้องต้นระดับหนึ่งที่ต้องรู้ นะครับ มันคือมุมมุมหนึ่งอ่ะ ของสามเหลี่ยม ถ้ารู้มุมเดียวได้มุมเดียวมันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมเนาะ มันก็ต้องได้ทั้งสามมุมอ่ะนะครับนะ มันถึงจะได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ยาวไปแล้วประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับผม